เรากำลังจะไปไหนหรอ
มันไฟห้อยหัว ไปรถไฟห้อยหัว เดี๋ยวรอดูมันจะห้อยหัวยังไง เดี๋ยวต้องห้อยเป็นครั้งคราว
ของเราจะตกป่ะ
ไม่ตก
มันห้อยหัวเราของเราจะตกป่ะ
ตกมั้งเก็บของไปให้ดีๆนะจับไปให้แน่นๆ
ช่างมันหายก็ซื้อใหม่ ดีไหม
ไม่ดี
ฮะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีอะ
ตัวนั้นลายนะ
ตกลงไปไหนเนี่ยยังไม่บอก
Enoshima อืม กันนะ ชมมันเนี่ย
ก็ว่ามันห้อยหัวยังไง
มันห้อยหัวไง
เออมันก็แค่เป็นรางห้อยโมโนเรลเธอจะตกใจอะไร
ก็ห้อยหัวไง
เราก็นึกว่าเราต้องตีลังกา
จินตนาการไปไกลมาก
まもなく湘南 Enoshima 終点です。車内にお忘れ物、落とし物ございませんようご注意。お出口は右側です。ご乗車ありがとうございます。
แสงสวยมาก เออนี่ก็เหมือนกันยีราฟ
ที่นี่เป็นเนื้อยีราฟเหรอ
<laughs> มันอาจจะเป็นอันนี้ไงไอ้คล้ายๆอันนั้นปะ คล้ายๆไอ้ ที่มันเป็นโคโรเกะอะโคเก้อะ ที่มันเป็นมัน
โคเก้อีกแล้วเหรอ
เออ โคเก้อะที่เป็นมันกับเนื้อผสมกันนะเออ
กับเนื้อผสมกันมัน ถ้าแบบหิวหิวอะกินก็คืออิ่มแต่ถ้าอิ่มอิ่มไปกินนะคือเลี่ยน
อืม อืม โอตวิวสวยมากแสงกำลังดีไม่หนาวมาก กินเลยเหรอ่ะ
นั่นไงเห็นฟูจิด้วย
เฮ้ยเออว่ะ
ที่นี่เขามีอีกชื่อชื่ออะไรนะเรียกว่าเกาะแมวปะ
อืม
ใช่ปะ
มันก็มีแมวเยอะนะ แต่ไม่ค่อยมีนะ
แต่ยังไม่เจอแมว
อืม
ชิราสึ
300円。はい、700円お返しです。はい、ありがとうございます。どうぞ。
นี่ ปลาชิราสุ อันนี้อันเล็กเนาะ อันเล็ก300เยน อันใหญ่กล่องใหญ่500เยน เราจะมาชิมกัน
อืม
สดๆเลย อืมหวานมาก
เป็นไง หวานนะ
อืม เออของหัวมันจะขมๆนิดนึงแต่โดยรวมมันหวาน
อืม เขาใส่อะไรเขาใส่โชยุให้ปะ
สด เขาใส่โชยุกับขิง
กับวาซาบิอ๋อขิง
อืม นี่นะ ปลาชิราสุ
อืม ไงสุโกย สุโกย
สุโคย
อืม
สดมากเดี๋ยวลองกินดิ
กินนะ ครั้งแรกเหมือนกัน อืมสดสด
อืม
อืมสดสดเลยครับ อร่อยนะ
อืม
มันขมนิดอ่ะมันก็ไม่ขมนะ
ไม่เมื่อกี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งมันขม
อ๋อนะ
น่าจะมีอืออือ
อืม
อร่อยอ่ะเนาะ
อืมมันสดไง เขาบอกว่าปลาหาปลาไอตัวชิราสุเนี่ย หากินจาก หากินจากที่อื่นไม่ค่อยมีนะปลาสดๆอ่ะ อืมอืม
มันก็เหมือนปลาไอเนี่ยปลาข้าวสารที่บ้านเราเขาเอาไปทำแห้งๆอ่ะแล้วก็เอาไปทอดกรอบๆใช่ป่ะ
อืม แต่ของที่นี่เขาจะมีกินสด
อืม มันกินสดแล้วก็มีกินหมักเอาไปหมัก
เอาเป็นนึ่ง
อืม
แล้วก็มีเป็นนึ่งบ้าที่เป็นข้าวราดพวก
ใช่ให้มันเค็มๆอ่ะสดมาก
อืม
ใครมานะแนะนำลองกินดู
มันบอกว่า
หมดแล้ว
ร้านแรกเดี๋ยวไปหาร้านต่อไป
เอาไป
คืออะไรย่างไม่รู้ หอยปะ
แปลว่าอะไร
ลองดิ
มันมีหลายส่วน
มันมีหอยกับไอ้นี่
เออ
ซีฟู้ดสควิด เอาอันนี้กันเอาปะ
ซีฟู้ดสควิดนะ
เออ
ซีฟู้ด ดูเดี๋ยวกันนะ <laughs> อันนี้ and this one
เป็นไง หอยอร่อยใช่ไหมมันหอยอะไรอ่ะ
สด หอยเชลล์ไง โอตาเตะ
อืม อืม
หวานเนาะ
อืมสด
อืม
อืม อืมไม่พูด นี่อันไอ้
อันนี้ปลาหมึก
มันปลาหมึกอะไรไม่รู้
เหมือนเป็นแบบไข่ปลาหมึกอะไรประมาณนี้ปะไม่แน่ใจ
มันเหมือนเป็นเหมือนแป้งผสมปลาหมึกอะไรสักอย่าง ลองกินดูเลย แล้วก็ดีลองกิน
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
เหมือน คล้ายๆลูกชิ้นอะ
ใช่ใช่
เหมือนลูกชิ้นปลาหมึก
มันลูกชิ้นปลาหมึกแล้วมีใส่ปลาหมึกจริงด้วย
ไม่มีเนื้อปลาหมึก
อืมอันนี้ เป็นพอเราเหมือนเป็นอาถรรพ์พอเราลงร้านไหนปุ๊บคนจะเข้ามาตาม ตอนนี้คนรอเต็มเลยนะเมื่อกี้ไม่มีคนเลย จะไปร้านอื่นกันต่อ
มีคนอยากกินนะ
เห็นเขาที่แถวยาวตอนแรกแถวยาวถึงตรงนู้นเลย ถึงตรงนู้นเดี๋ยวลองนะเซมเบ้เซมเบ้ มันเป็นตู้กดเอา ตู้กดแล้วก็ได้ตัวมา
อ๋อ
ได้ตัวมา แล้วก็ได้ใบมา อ่านว่าอะไร
เป็นเบนหนึ่งตัว ให้จับตรงนี้กับตรงนี้วิธีการจับอย่าจับตรงนี้เพราะเดี๋ยวมันหัก
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นใหญ่ก็จับสองข้าง
อ่าฮะ
อย่าจับตรงนี้เดี๋ยวมันหัก
จับข้างเดียวมันจะหักเขาจับสองฝั่งใช่ไหม สอนวิธีการจับด้วยนะ ก็ต้องซ้อมไว้แล้วล่ะ ซ้อมไว้กัน
อ๋อ
อืม เมื่อกี้เหมือนเขามีซ่อมแผ่นน่ะ เขาตัด
แตก
ไม่รู้เขาเห็นเขาตัดเป็นเหลี่ยมๆแล้วเขาก็ราดแป้งลง จับยังไง
อย่างนี้
โอเคชิมดู เป็นไง ต่างกับที่เบ้ในไทยไหม
ต่าง ต่าง อันนี้แป้งมันเหมือนอันนี้เลย แป้งมันเหมือนข้าวเกรียบอ่ะ
เออ
ลองชิมดู
อืม ทำไมรู้สึกว่าบางกว่า
ของในไทยมันจะแข็งๆหน่อยใช่ป่ะ
อันนี้มันจะแบบบางๆอ่ะ
เหมือนข้าวเกรียบแบบฟูๆอ่ะ
เหมือนนี่เลย ไอ้พวกข้าวเกรียบว่าวอ่ะที่มันฟูๆอ่ะ
อืมอืม
อันนี้ฟูเลยอ่ะ ไม่ใช่ข้าวเกรียบทอดอ่ะเหมือนข้าวเกรียบว่าวอ่ะที่มันฟูแต่บางฟูและบาง
อืม บางมากเลยแต่
อร่อยเนาะ
อันนี้500 เยนจะได้แผ่นครึ่งหนึ่งแต่ถ้า1,000
อืม
เยนน่าจะ
เต็ม เดี๋ยวคำยาวอีกแล้ว
ทุกอย่างคือยีน โต๊ะก็เป็นยีน
ได้อะไรมา
ได้ซอฟที เดนิม อืม มันคือรสอะไรนะ อืม กลิ่นมันคล้ายๆคล้ายๆอะไรวะบูฮาวายเหรอ
อืมเป็นไปได้นะอาจจะบูฮาวาย
ลองชิมดิ กลิ่นมันเป็นแบบนมแล้วก็บูฮาวายปะ
เออบูฮาวาย
ใช่ไหม
มันหวานแหละ
อืม อร่อยดี
แต่นมเฉยๆน่าจะอร่อยกว่า
<laughs> อืม
อืมเหมือนนมเฉยๆมันเข้ากว่ามั้ง
อืม
อันนี้มันแค่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืม
แต่เธออร่อยใช่ปะล่ะ
เราอยากกินไอติม
เออกินไอติมในหน้าหนาว กินไอติมเกือบทุกวัน
ใช่อร่อย มากินไอติมเหมือน มาไม่ถึง
อันนี้ก็จะเป็นย่านข้างล่างเนาะ ขายอาหารทะเล ด้านข้างล่างขายอาหารทะเล นี่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าแมวก็ไม่ค่อยเจอ
เสื้อดำเขาจุงหมาไม่เห็นเจอแมว เออกาชาป่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวไม่ดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่ <laughs> ทำนาเป็นตูด
อ่ารอบที่แล้วที่มาใช่ไหมมันก็บอกว่าเนี่ยเราอะไม่เห็นได้ไปไข่ไม่เห็นได้ไปเล่นเลยรอบนี้มาพาไปเล่นมันก็บอกว่า ไม่ต้องเล่นหรอกไม่เห็นได้อะไรเลย
เออ
ต้องเอายังไงฮะต้องเอายังไง
เอาอย่างนั้นแหละ เอาอย่างนั้นแหละ